มืองเลย ในหมู่บ้านเล็กๆนะมีพระอยู่องค์หนึ่งนะเป็นเจ้าวาดนะ คนในหมู่บ้านคนเฒ่าคนแก่โอ้ยพระองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม ชาวบ้านก็ไม่มีใครกล้าที่จะบอกว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะคนในหมู่บ้าน ว่าอย่างนั้น นะครับ วันหนึ่งมัคคทายก นะครับ ก็แอบเห็น นะครับ ว่า เจ้าวาดเนี่ยกลางคืนแอบฉันมาม่า นะ มัคคทายกมาพูด คุณว่ามัคคทายกจะซวยหรือว่า ใช่ไหมครับ คุณว่าชาวบ้านจะเชื่อพระหรือจะเชื่อมัคคทายก มัคคทายกมาบอกเลยอาจจะ เสียผลประโยชน์หรือเปล่าวะ ชาวบ้านอาจจะไม่เชื่อมัคคทายกนะ มัคคทายกกูเรื่องอะไรนะ กูพูดไปกูก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกูอยู่เฉยๆดีกว่ากูเป็นมัคคทายกกูเป็นคนบริหารจัดการ นะครับเรื่องการรับกิจนิมนต์ นะครับใช่ไหมเป็นมีคนมีอำนาจในการจัดการอะไรในวัด เปิดกฐินเลี่ยรายพระป่า ถ้ากูไปพูดบอกว่าเฮ้ยหลวงพ่อนี่แม่งแอบแดกมาม่า มัคคทายกพูดไปกูก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ใช่ไหมครับเผลอๆกูจะถูกขับออกจากวัดอีกนะฮะ กูก็ไม่พูดดีกว่า ถึงแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าหลวงพ่อแอบฉันมาม่า ชาวบ้านก็ โอ้ยกราบไหว้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เป็นท่านถือศีลวินัยต่อหน้าเนี่ย ทำเป็นเคร่งขรึมนะพอปิดกุฏิเสร็จเปิดหนังเอ็กดูอีกต่างหาก ใช่ไหมครับ มัคคทายก บอกกูไม่เอาหรอกกูอยู่งี้กูสบายดีอยู่แล้วนี่ นะกูก็เกาะวัดแดกไปเรื่อยเลยครับ เจริญพงษ์พ่องตายสัตว์ฟังให้จบก่อน ฟังให้จบไอ้สัตว์ กูสาด อธิบาย ไม่มีมารยาทสันดานเสีย มึงเป็นไอโวประเภทอะไร100หรือ300เนี่ยฮะ กูสาเสียเวลานะอธิบายฟังนะ เหี้ยใช่ไหมครับ เอาต่อฟังต่อนะอยู่นิ่งๆเดี๋ยวตบปาก นะครับมัคคทายกเนี่ยบอกว่าการที่เราจะมาเปิดโปงเจ้าวาดเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรกับมัคคทายกเลยนะมัคคทายกเผลอๆจะถูกไล่จากวัดด้วย กูขอโทษไปแล้วไอ้ควาย มึงเพิ่งมาดิ ไอ้เหี้ย ตอนแรกกูตกใจอ่ะกูบอกเลยกูไม่คิดว่ามันจะกล้าพูดกันไงกูเฮ้ยเหี้ยกูไปแล้วเว้ยกูเพ่นก่อนแล้ว ใช่ไหมครับ แต่พอฟังมันก็มีเหตุผลนะ มึงฟังให้จบก่อน แต่ว่ามัคคทายกเนี่ยบอก พูดไปก็เปลืองตัว ก็เหมือนมึงอ่ะมึงแบบเหมือนมึงอ่ะเป็นมัคคทายกไอสัตว์ตอนเนี้ยพูดไปก็มีแต่เปลืองตัวไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมถ้ามึงเป็นมัคคทายกมึงพูดอ่ะมึงจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่มึงพูดบ้าง นอกจากจะซวยเอาด้วยนะกูอยู่แบบนี้ดีกว่ากูก็เก็บ ผลประโยชน์จากในวัดต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม โอ้หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะว่าเชียร์ใหญ่อวยอย่าเลียดากให้หลวงพ่อต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ แล้วก็เก็บผลประโยชน์ค่าเช่าแผงในวัดไปไถตังแม่ค้าขายของในวัด ใช่ไหมครับ นี่มันเป็นแบบนี้ เอาต่อมาพอถึงวันหนึ่งเด็กวัดไอ้จุกไอ้แกะ กูไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยกับวัดนะ กูก็เป็นเด็กวัดใช้กูไปล้างจานกูก็ไป นะมีขนมไม่กินก็กินนะ ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะก็เป็นเด็กวัดวิ่งเล่นอยู่ วันหนึ่งไปปีนกุฏิวัดเจอโอ้โหหลวงพ่อล่อมาม่ากินหอมฉุยเลย เด็กๆมันก็บอกโอ้ยแม่งหลวงพ่อแม่งแอบแดกมาม่าเด็กมันก็พูดกันใหญ่เลยตอนนี้มันไม่สนใจเพราะไม่มีผลประโยชน์อะไรนี่ จริงไหม ใช่ไหมครับ นี่เด็กๆว่าเด็กวัดอ่ะเด็กวัดไม่มีผลประโยชน์เนี่ย มัคคทายกมีผลประโยชน์เนี่ยไม่กล้าพูด แต่เด็กวัดกูพูดไปนี่บางทีหลวงพ่อแม่งเรียกมาหวดหลังลายเลยใช่ไหม มึงพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ผมเห็นจริงๆยังจะเพี้ยเพี้ยเพี้ยเห็นไหม เห็นไหมครับ ถึงบอกวันนี้นะ นี่คือนิทาน เห็นไหมครับว่าเด็กวัดมันไม่มีผลประโยชน์อะไรวันนี้เด็กๆพวกนี้เหมือนกันที่มันพูดมามันไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะครับ แต่ไอ้คนนี้โอ้โหหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้นะไอ้สัตว์ ได้เป็นมัคคทายก ได้เป็นโยมอุปถาก นะ ได้เป็นศิษย์เอก นะได้เป็นคนจัดคิวทอดกฐิน ได้เป็นคนจัดคิวเข้าพบหลวงพ่อ ใจเปล่า เหี้ยต้องให้อธิบายแบบนี้ แต่เด็กวัดกูไม่มีอะไรเลยวันนั้นกูก็วิ่งเล่นอยู่ในวัด ใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นก็พูดไปตามที่เห็นแค่นั้นเอง เอานะนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าบางครั้งเนี่ยครับ เด็กวัดแม่งมีแต่เปลืองตัวนะครับ มีสิทธิ์จะโดนไม้เรียวจากหลวงพ่อด้วยนะครับโทษฐานปากมาก แต่มัคคทายกพูดไปกูเสียผลประโยชน์กูไม่พูดช่วยปกปิด เห็นไหม แล้ววันนี้นะคุณจะเชื่อเด็กวัดและคุณจะเชื่อมัคคทายกนะครับมัคคทายกมีผลประโยชน์เด็กวัดไม่มีผลประโยชน์เลยเลย ถึงแม้จะหลวงพ่อจะถูกขับออกจากวัดไปแล้วเด็กวัดก็ยังเป็นเด็กวัด ไม่ใช่ว่าจะเลื่อนเด็กวัดขึ้นมาแทนมัคคทายก อ้าวนี่อีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้พูดถึงเรื่องว่าการพูดความจริง ต่อมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเผื่อพวกมึงจะได้ตาสว่างนะครับไอ้พวก IO ชั้นต่ำ มีต้นไทรต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับ นะ ต้นไทรต้นนี้ ชาวบ้านก็เล่าลือเหลือเกิน ว่า ศักดิ์สิทธิ์ มีนางไม้สิงอยู่มีเจ้าแม่แล้วก็ว่าไปนะครับ ผู้คนก็มากราบไหว้ เอาผ้าแพรมาพันมาม้วนมาแล้วครับ นะครับ กองพระพวงมาลัยแล้วก็เต็มช้างม้าลายช้างปูนดินปั้นไก่ชนเต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับ นะ ตรงนี้เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครกล้าแตะต้องเลยนะครับ นะ ชาวบ้านก็เอ้ยใครอย่าไปยุ่งนะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ ผ่านเป็นนานวันเข้าวันนานวันเข้า นะครับปวกก็ขึ้นมดนะครับมดก็ไปทำรังลากทรงลากไซก็ย้อยเลยเยอะระยะมาจนแค่คนแทบจะมุดเข้าไปไม่ถึง นะครับตุ๊กตาปูนปั้นหักปากหลักผักพังกองจนสุมพเนินไม่เจริญหูเจริญตานะครับ วันหนึ่งมีคนกลุ่มหนึ่งก็มา เฮ้ย โอ้โหต้นไทรประจำหมู่บ้านเนี่ยมันไม่ไหวเลยนะ เราช่วยกันทำความสะอาดดีไหม นะไอะไรที่มันลุกลักลุงลังก็เอาออกผ้าแพรผ้าเพอพวงมาลัยกงมาลัยเก่าเอาไปเผาทิ้งบ้าง คุณว่าอะไรคือการอนุรักษ์ ระหว่างคนที่เฮ้ยอย่าไปยุ่งเลยนะอยู่ปล่อยไว้งั้นน่ะแหละ นะอย่าไปตัดแต่งกิ่งนะเดี๋ยวจะเป็นไปลบหลู่อะไรเงี้ย กับคนรุ่นใหม่ไปถึงเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้ไม่เจริญหูเจริญตาเลยนะครับใครขับรถผ่านไปผ่านมาไม่มีความเจริญอะไรน่าดูนะครับรกลักลุงลัง นะครับเราช่วยกันทำความสะอาดดีไหม จัดระเบียบหน่อย ตัดแต่งกิ่งลากไทรย้อยเย้ยนะครับพวงมาลัยกงมาลัยเก่าผ้าแพรเก่าๆก็เอาออกเอาทิ้งไปบ้าง คุณว่าอะไรบ้างครับที่มันจะนั่นแหละเขาเรียกว่าคือการ อะไรแบบไหนมันดีกว่ากัน คุณว่าแบบไหนดีกว่ากัน กูไม่ได้พูดเรื่องสถาบันนะมึง <laughs> อย่าโยนขี้แต่กูนะ <laughs> กูยกตัวอย่างให้ฟังว่าบางครั้งเนี่ยครับ ในมุมมองของคนรุ่นเก่า นะครับ นะกับมุมมองของคนรุ่นใหม่มันอาจจะมองไม่เหมือนกันแต่ว่าเจตนาเดียวกัน นะครับไอ้คนรุ่นโบราณโอ้ยอย่าไปยุ่งเลยว่ะเดี๋ยวแม่งมีอเพศภัยนะครับเพราะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไว้ตัดแต่งกิ่ง จะต้องอะไรวุ่นวายหมดใช่ไหมครับ นั่นคือการอนุรักษ์ของคนรุ่นเก่า ใช่ไหมแต่คนรุ่นใหม่จะมองเฮ้ยการอนุรักษ์คือการปรับปรุงให้ดีขึ้น โอเคไหมครับ ชัดเจนไหมครับเข้าใจไหม วันนี้ให้ฟังนิทานทั้งสองเรื่องนะ <laughs> ผมนี่เป็นคนกลางเก่ากลางใหม่แรกๆก็ตกใจเฮ้ยต้นไม้นี่ผีดุนะมึงไป อะไรนะไป ลบหลู่เดี๋ยวมึงก็โดน จับไข้หัวโกนหรอกใช่ไหมครับ นะวันหนึ่งเดินมากับเด็กๆเด็กเดินผ่านต้นไม้ แล้วไป หยิบเอาผ้าแพร เก่าโยนทิ้ง เอาไก่ชนคอหักโยนทิ้ง เราเดินไปด้วยเฮ้ยมึงกำลังลบหลู่กูเพ่นก่อนแล้วเว้ยนั่นรอบแรกกูเป็นแบบนั้นน่ะกูให้กูไปก่อนไอ้เหี้ยมึงเล่นลบหลู่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะโดนหางเลขเดี๋ยวเกิดเจ้าพ่อทรงกริ้วขึ้นมาใช่ไหม แต่พอกูดูทั้งวันว่าเฮ้ย มันสวยขึ้นเว้ยเฮ้ยนะเด็กมันเอาไอ้ ตุ๊กตาม้าลาย อะไรไปทิ้งมั่ง ครับพวงมาลัยเก่าเอาออกผ้าแพรเก่าออกมั่งมันเริ่มดีขึ้นเว้ยกูเห็นด้วยกับมึงนะ ถ้ามึงจะ ปฏิรูปแบบนี้กูเอาด้วยนะครับเห็นไหมครับ นะโอเคยัง นั้นรอบแรกไงก็บอกเฮ้ย ผมก็เลยบอกเอ้ยกูขอโทษนะรอบแล้วกูตกใจกูไม่คิดว่ามึงจะกล้ากันขนาดนี้ไงกูขอถอนตัวนะกูเสียว กูกลัวโดนหักคอ ใช่ไหมครับ กูก็บอกไงกูผิดกูก็ยอมรับผิดบางครั้งกูก็ไม่จะถูกทุกเรื่อง นะครับเพราะ ไอ้ชาวบ้านเขาทำกันมาแบบนี้นะเฮ้ยไอ้ของพวกนี้นะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับเดี๋ยวมึงจะมีอเพศ กูก็เอาปฏิบัติตามธรรมเนียมเข้ามาไงวันหนึ่งมีคนเอามากูเอ้ยกูไม่เอาแล้ว แต่พอดูๆไปเอ้ยมันดีขึ้นว่ะ กูก็คอยตามอ่ะอย่างนี้กูเป็นคนโลเลป่ะวะเนี่ย นะกูเป็นคนโลเลป่ะหรือคนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือเปล่าหรือกูเป็นคนที่มีเหตุผล หรือเป็นคนที่กล้ายอมรับความเปลี่ยนแปลง นะครับไอ้พวกที่ตอแหลโอ้ยศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่แอบนินทาอย่างวันนั้นกูไปบนว่าไอ้เหี้ยแม่งหวย3ตัวไม่ถูกสักตัวเลย นะครับแต่ไม่กล้าขัดใจเพื่อนบ้านโอ้ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์แต่กลับไปนั่งกินข้าวกับเมียโอ้ยเหี้ยแม่งต้นไทรเหี้ยอะไรวะแม่งไม่เห็นศักดิ์สิทธิ์เลย บนบานเหี้ยอะไรก็ไม่เคยได้บอกลูกอย่าให้ติดทหารแม่งโดนผัดหนึ่งเลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหม แล้วก็แต่ว่าไปเจอชาวบ้านโอ้เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะจัดงานฉลองต้นไทรหน่อยเอาไปเขานะไม่อยากขัดใจชาวบ้านเอา เขาทำบุญให้ต้นไทรก็ไปเขา ใช่ไหมครับ ไม่กล้าไปขัดคอชาวบ้านเพราะกลัวเดี๋ยวจะกลายเป็นแกะดำ แต่พอเข้าไปบ้านอยู่กับลูกกับเมียแม่งชาวบ้านแม่งงมงาย กูบริบนอะไรไม่เคยสำเร็จสักเรื่อง แต่พวกมึงยังกราบไหว้กันอยู่ได้นะ แต่พออยู่ในที่งานวัดขึ้นมาก็โอเคโอ้ต้นไทรต้นนี้ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน เนี่ยใครมาก็ได้โชคได้ลาภถุยเหี้ย คนแบบไหนที่มันน่าคบกว่ากัน คนแบบไหนครับ ที่จริงใจกว่ากันนะครับ หลายคนในนี้ผมเห็นตอแหลนะไม่ได้แบบเดียวกันนะมาใช่ไหม ต่อหน้าสาธารณชนโอ้ยต้นไทรศักดิ์สิทธิ์พอกลับไปอยู่ในบ้านกับลูกกับเมียก็แม่งจับกลุ่มนินทา มาผมชัดเจนนะครับ แม่งบอกกูมันไม่ได้ดังใจก็หากูแม่งโลเลมั่งเปลี่ยนมั่งโหนมั่งอะไรนะ ต้องโค่นต้นไทรหรือปล่อยมันตายเองครับ ต้นไทรนะครับ ปล่อยให้ตายเอง จะปล่อยให้ตายทำไมครับถ้าการมีต้นไทรอยู่มันเป็นประโยชน์ อย่างน้อยนกกาได้อาศัยทำรัง คนเดินทางได้พักพิงใต้ร่มไม้ คุณคิดว่าควรจะโค่นต้นไทรทิ้งหรือว่าคุณจะปล่อยต้นไทรไว้แล้วก็ปรับปรุงทัศนียภาพ กลายเป็นแหล่งที่ให้ผู้คนได้ใช้ประโยชน์ เป็นศูนย์รวม ให้ผู้คนมายามเย็นมานั่งสนทนากัน เด็กๆมาเล่นใต้ต้นไม้ นกกาเมียได้อาศัยทำรัง กินผลไทร มีประโยชน์กว่าไหม หรือจะปล่อยรู้ให้มดกำลังไต่ปลวกกำลังทำรัง กาฝากกำลังเกาะ ปล่อยให้ตายไปเรื่อยๆแหละครับ ในเมื่อก็เห็นอยู่ว่าตอนนี้กำลังถูก พวกเราปรสิตเกาะกินทำลาย ต้นไทรเองก็กิ่งเลี่ยดินแล้วนะครับ ควรจะต้องตัดแต่งบ้างหรือเปล่า นะครับ นั้นผมก็คิดว่าเอ้ยถ้าเกิดการปฏิรูป ปรับปรุงต้นไทรให้มัน มีความสวยงามกิ่งก้านสาขา นะครับไอ้กาฟงกาฝากก็เอาออกไปบ้าง เกิดความร่มรื่นน่าภิรมย์ เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้าน คุณว่าแบบไหนดีกว่ากัน นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมต้องเป็นนักเล่านิทานแล้ว <laughs> มีคนบอกเข้าใจเปรียบเทียบ กาฝากมีประโยชน์หรือเปล่า กาฝากเกาะต้นมะม่วงคุณมีกาฝากเยอะมันออกลูกไหมล่ะ ใช่ไหมครับ นะ เข้าใจไหมเนี่ยไอ ผมถามพวก I.O. หน่อยเนี่ยเฮ้ยตกลงนี่เข้าใจกันไหมเนี่ย นะ หรือยังต้องเอาอีกนิทานอีกเรื่องไหมเนี่ย <laughs> ฮะ ถ้ายังไม่เข้าใจจะให้นิทานอีกเรื่องหนึ่ง ใช่ไหมครับ นิทานเรื่องนี้บอกว่าเรื่อง ควาย <laughs> นะครับ ควายกับผ้าวิเศษ <laughs> นะครับ ณเมืองแห่งหนึ่งนะครับ ผู้คนนะครับ เชื่อผ้าสีเหลืองนะครับเป็นผ้าวิเศษ นะครับ มีความเชื่อว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้าอยู่ภายใต้ผ้าเหลืองจะเป็นของดี นะครับ ก็เลยมีความเชื่อกันแบบนั้นนะครับ อันนี้คือความเชื่อ ที่เกิดจาก ความศรัทธาและงมงายนะ คนก็ไม่ค่อยกล้าแตะต้องผ้าเหลืองเท่าไหร่เพราะว่าแต่ถ้าวันหนึ่งครับ มีคนอีกกลุ่มหนึ่งบอกเฮ้ย ผ้าเหลืองเป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ มันไม่ใช่เรื่องจริงเป็นการสมมุติ นะครับ ไม่เชื่อมึงรอผ้าเหลืองไปห่มขี้ดูดิครับมันก็ยังเป็นขี้นะมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ ใช่ไหมเอาผ้าเหลืองไปห่มหมามันก็เป็นหมานะไม่ได้กลายเป็นสิงโตขึ้นมาได้นะครับ ฉะนั้น บางครั้งนี่นะครับ ขี้มันก็เป็นขี้ นะครับควายก็เป็นควาย หมาก็เป็นหมา นะครับ ผ้าเหลืองไม่สามารถเปลี่ยนหมาให้เป็นราชสีห์เปลี่ยนขี้ให้เป็นทอง <laughs> นะครับควายก็ยังเป็นควายนะครับกูอธิบายขนาดนี้ยังไม่เข้าใจก็เป็นควายต่อไปนะครับโอเคไหมอันนี้ให้นิทานทั้ง3เรื่องนะครับ <laughs> นะ IO ชั้นต่ำนะ ต่อให้ผมเล่านิทาน10 เรื่องมันก็จะเป็น IO ชั้นต่ำอยู่ดี มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เอาผ้าเหลืองพยายามผ้าเหลืองไปห่อขี้นะ มันก็กลายเป็นขี้มันไม่มีทางเป็นทอง แล้ว IO ชั้นต่ำเนี่ยครับนะผมเล่านิทานไป3 เรื่องมันก็ยังไม่ซึมเข้ากะโหลกนะเพราะแม่งโง่นะ <laughs> พอยัง วันนี้พอยัง
ในชีวิตของชายคนหนึ่ง เกิดมาเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่
โอ้
เกิดมาแล้วดีให้ได้ นักสู้เพื่อประชาชน
คืนนี้ก็เป็นนิทานก่อนนอนครับ
มาร์คมาเฟีย
เดี๋ยวพอเฮียหายตกใจแล้วนี่ผมแล้วอย่างชอบเลย แม่ก็มันตกใจเว้ยคนเรานะ ชีวิตไม่เคยคุ้นชินกับระบบแบบนี้ใช่ไหมแล้ววันนี้นะผมบอกว่าผมชอบเด็กนะที่เขามีความกล้าหาญ เขากล้าพูดในสิ่งที่ไอ้เฒ่าอย่างเราไม่กล้าพูด นะครับ คุณหันษาสมัยก่อนก็เป็นแบบ คนโบราณนะคุณหันษานี่ก็ไม่ได้นะ อย่าตัดแต่งกิ่งนะไม่ได้นะใช่ไหมแรกๆเนี่ยโอ้โหไม่ยอมเลยครับกว่าผมจะใช้เวลานะในการที่จะนะปรับจูนกับคุณหันษานี่ต้องใช้เวลานานมากเดี๋ยวนี้คุณหันษาก็ไม่ค่อยขัดคอมันสมัยก่อนก็ยัง นะเรื่องนี้นะไม่ได้เลยนะใช่ไหม ใช่ไหมท้ายสุดคนเราก็เปลี่ยนนะ เรายอมปรับเปลี่ยนเพราะเราคิดว่ามันจะดีขึ้น ดีกับพยายามที่เราจะเอาขยะซุกไว้ใต้พรมตลอดเวลามันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้
มีเรื่องราวมากมายหลายอย่าง เรื่องเรียนรู้ประสบการณ์ มุ่งไปยังสู่จุดหมาย ในชีวิตของชายคนหนึ่ง เกิดมาเป็นนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ เกิดมาแล้วดีให้ได้ นักสู้เพื่อประชาชนมาร์คมาเฟีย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  never die มาร์คมาเฟียอยากกินลาบ จากเมืองไทยไป USA ตามหาความฝันอย่างที่ตั้งใจ จากเมืองไทยไป USA Say yes okay ฟุตฟิต for fight จากเมืองไทยไป USA กลับมาสู้เพื่อพี่น้อง Yeah, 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 yeah.